เคยเป็นกันไหมครับ แบบว่าลืมว่าวางกุญแจไว้ตรงไหน หรือบางทีเดินเข้าห้องไปแล้ว อ้าว ลืมซะงั้นว่าจะมาทำอะไร ไอ้เรื่องเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นให้เราอยากจะมาเจาะลึกเรื่องราวของอวัยวะที่ซับซ้อนที่สุดในร่างกายของเรา นั่นก็คือสมองนั่นเองครับ ใช่ครับ พอเจอบ่อยๆ เข้าเนี่ย หลายคนก็เริ่มกังวลแล้วว่า เอ๊ะ นี่ความจำของเรากำลังมีปัญหาหรือเปล่านะ แล้วมันจะเป็นสัญญาณของอะไรร้ายแรงไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ สองเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าสมองของเราเนี่ยมีน้ำหนักแค่ สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวทั้งหมดเองนะ แต่กลับทำหน้าที่เหมือนเป็นโรงไฟฟ้าขนาดมหึมากับร่างกายของเราทั้งร่างเลย แล้วดูตัวเลขนี้สิครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือปริมาณพลังงานและออกซิเจนที่สมองดึงไปใช้ครับ ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่ร่างกายใช้ทั้งหมดเนี่ย คือสมองเนี่ยเป็นศูนย์บัญชาการที่กินพลังงานเยอะมาก เพื่อให้ทุกอย่างในตัวเราทำงานได้เป็นปกติ เอาล่ะครับ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ศูนย์บัญชาการสุดยอดแห่งนี้ทำงานได้ เรามาเริ่มทัวร์กันแบบเร็วๆนะครับ ไปดูโครงสร้างพื้นฐานของมันกันสักหน่อย คุณหมอกิติทัศน์บุญเจริญ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยา ท่านอธิบายไว้ง่าย ๆ เลยครับว่า สมองของเราเนี่ยแบ่งได้เป็น สาม ส่วนหลักๆ ก็คือ cerebrum หรือที่เราเรียกกันว่าสมองใหญ่ cerebellum หรือสมองน้อย แล้วก็ก้านสมองครับ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละส่วนก็มีหน้าที่เฉพาะของตัวเอง ทีนี้มาดูที่สมองใหญ่หรือ cerebrum กันต่อนะครับ ส่วนนี้ยังแบ่งย่อยออกไปได้อีกเป็น สี่ ส่วนที่เรียกว่าโลบครับ แต่ละส่วนเนี่ยทำงานประสานกันเป็นทีมเวิร์กที่น่าทึ่งมากเลย ตั้งแต่สมองส่วนหน้าที่ช่วยเราคิดเรื่องยากๆ ตัดสินใจแก้ปัญหา ไปจนถึงสมองส่วนท้ายทอยที่ทำหน้าที่ดูเหมือนจะง่าย ๆนะครับ แต่สำคัญมากก็คือการแปลผลภาพที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ พอเรารู้จักหน้าตาของสมองคร่าวๆกันแล้ว คำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วโครงสร้างนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ไหม เพราะหลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่า สมองเราจะหยุดพัฒนาหลังช่วงวัยรุ่น ซึ่งวันนี้เราจะมาลบความเชื่อนี้กันครับ ความจริงก็คือ สมองเราพัฒนาต่อเนื่องตลอดชีวิตเลยครับ ตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าขวบเนี่ย ขนาดและเซลล์สมองจะโตเร็วมาก พอเข้าช่วง ห้าถึงยี่สิบ ปี การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ก็จะเริ่มแตกแขนงออกไป เหมือนรากต้นไม้เลยครับ ซึ่งนี่แหละคือช่วงพีคของการเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ เลย พออายุ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี การเชื่อมต่อพวกนี้ก็จะแข็งแรงขึ้น กลายเป็นเหมือนทางด่วน ส่งข้อมูลได้เร็วปรื๊ด แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ พออายุ สี่สิบ ขึ้นไป ถึงแม้ว่าความเร็วในการคิดอาจจะช้าลงบ้าง แต่ทักษะที่ต้องใช้ประสบการณ์เยอะๆ อย่างการวิเคราะห์ภาพรวมเนี่ย กลับยังพัฒนาต่อไปได้อีกนะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่คุณหมอกิติทัศน์บอกไว้เลยครับว่า คนที่มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่ใช้สมองตลอด สมองก็ยังคงสามารถแตกแขนงแตกใบได้ นี่คือหัวใจสำคัญเลยครับ ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ การเรียนรู้และใช้สมองอยู่เสมอ จะช่วยให้สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ ได้ตลอดเวลา และการที่สมองสร้างการเชื่อมต่อใหม่ ๆ ได้ตลอดชีวิตเนี่ยแหละครับ มันก็เชื่อมโยงโดยตรงเลยกับหนึ่งในหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของมัน นั่นก็คือเรื่องของความจำครับ คือต้องบอกว่าความจำเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวนะครับ แต่มันเป็นระบบที่ซับซ้อนมาก ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราจะไปซื้อของ เราใช้ความจำขณะทำงาน เพื่อจำ list ของที่จะซื้อ พอมีคนถามว่าเมื่อวานทำอะไรมา เราก็ใช้ความจำเชิงเหตุการณ์ เพื่อเล่าเรื่องราวส่วนตัวให้ฟัง หรือการที่เราแค่รู้ว่าสับปะรดสีเหลือง อันนั้นคือความจำเชิงความหมาย ส่วนทักษะอย่างการขี่จักรยานเนี่ยก็มาจากความจำเชิงกระบวนวิธีค่ะ ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันแบบน่าทึ่งมากๆเลย พอเข้าใจแบบนี้แล้วคำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้ความจำของเราดีขึ้นได้บ้าง มันมีเทคนิคอะไรที่เอาไปใช้ได้จริงไหม คุณหมอกิตติทัศน์ก็แนะนำกลยุทธ์ง่ายๆ ที่เราเอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลยครับ ตั้งแต่เรื่อง basic basic อย่างการมีสมาธิ การสร้างนิสัยวางของสำคัญไว้ที่เดิม ไปจนถึงเทคนิคการเรียนรู้ อย่างการพยายามเชื่อมโยงข้อมูลใหม่ กับเรื่องที่เรารู้อยู่แล้ว เช่นจำที่จอดรถโซน เอ โฟร์ โดยนึกถึงกระดาษ เอ โฟร์ อะไรแบบนี้ครับ และแน่นอน วิธีคลาสสิกอย่างการจดบันทึกก็ยังใช้ได้ผลดีเสมอ เอาละครับ มาถึงหัวข้อที่ผมว่าหลายคนน่าจะกังวลที่สุด เวลาที่เริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมๆ นั่นก็คือเรื่องของภาวะสมองเสื่อมกับอัลไซเมอร์ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia เนี่ย มันไม่ใช่ชื่อโรคเฉพาะนะครับ แต่มันเป็นเหมือนคำเรียกกว้างๆ ของกลุ่มอาการที่ความสามารถทางสมองของเรามันลดลง จนกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน ส่วนโรคอัลไซเมอร์เนี่ย อันนี้แหละครับคือชื่อโรคแบบเฉพาะเจาะจงเลย มันเกิดจากการที่มีโปรตีนพิษไปสะสมอยู่ในสมองแล้วทำลายเซลล์สมอง และที่สำคัญคืออัลไซเมอร์เป็นสาเหตุที่เจอบ่อยที่สุดของภาวะสมองเสื่อมนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดให้ถูกก็คือ คนคนหนึ่งมีภาวะสมองเสื่อมที่มีสาเหตุมาจากโรคอัลไซเมอร์ครับ มันก็เหมือนกับที่เราพูดว่า คนนั้นมีอาการน้ำมูกไหล ซึ่งเกิดมาจากโรคหวัดนั่นแหละครับ ชัดเจนเลยเนาะ แล้วทีนี้เราจะแยกได้ยังไงล่ะ ว่าแบบไหนคือการหลงลืมตามวัยธรรมดาธรรมดา กับแบบไหนที่เป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวล ก็ลองดูง่ายๆครับ ถ้าแค่ลืมว่าวางกุญแจไว้ไหนเป็นครั้งคราว อันนี้อาจจะยังปกติ แต่ถ้าเริ่มลืมเหตุการณ์สำคัญที่เพิ่งเกิดไปเมื่อวานซืน หรือเริ่มวางของในที่แปลกๆ แบบ เอากุญแจรถไปแช่ไว้ในช่องฟรีซอะไรแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่ควรไปปรึกษาคุณหมอแล้วล่ะครับ แต่ข่าวดีก็คือ มันมีวิธีที่เราสามารถทำได้จริงนะครับ เป็นวิธีที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วด้วยว่า ช่วยปกป้องสุขภาพสมองของเราได้จริง ๆ อย่างแรกเลยครับ การออกกำลังกาย องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยแนะนำไว้ชัดเจนเลย เพราะมันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่ช่วยล้างของเสียออกจากสมองเราได้ ตัวเลขที่แนะนำอาจจะดูเยอะนะครับ แต่จริง ๆ แล้วแค่เราเดินเร็วๆวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ย ก็ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายได้เยอะมากๆแล้วครับ และอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเข้าสังคมครับ มีงานวิจัยชี้ชัดเลยว่า การแยกตัวอยู่คนเดียวเนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยที่ทำให้สมองเสื่อมถอย เพราะการได้พูดคุย มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น มันช่วยกระตุ้นสมอง และทำให้เรามีกิจกรรมทำอยู่ตลอดเวลาครับ และสุดท้ายครับ เรามาดูความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าการดูแลโรคอัลไซเมอร์ไปเลย นี่อาจจะเปลี่ยนเกมไปเลยก็ได้นะครับ คือตอนนี้เขากำลังพัฒนาการตรวจเลือดแบบง่าย ๆ เลย เพื่อหาโปรตีนที่เกี่ยวกับอัลไซเมอร์ ซึ่งมันสามารถตรวจเจอได้หลายปีก่อนที่อาการหนัก ๆ จะแสดงออกมาด้วยซ้ำ ลองนึกภาพตามสิครับ ถ้าเราวินิจฉัยโรคได้เร็วขนาดนั้น กลยุทธ์การรักษาและการป้องกันมันจะเปลี่ยนไปได้มากขนาดไหน และศักยภาพในการตรวจหาโรคได้ตั้งแต่เนิ่น ๆ ที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่นานนี้ล่ะครับ ที่ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อว่า แล้วแนวทางการดูแลสุขภาพสมอง และการสูงวัยของเราจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไร